ก็เลยสินั่งหอยออกพี่น้อง สรุปแล้วได้อยู่เสื้อผ้า ได้ชุดอันนี้ที่จริงอันนี้มันเป็นสายเดี่ยวแล้วก็โชว์นม โชว์นมแหวกนมเด้อพี่น้องคะแต่ว่ามันเบิ่งแบบเซ็กซี่เกินชุดนี้มันต้องใส่ตอนกลางคืน ไปเที่ยวแบบเที่ยวผับเที่ยวบาร์ตอนคืน อืมแต่ดีที่ว่าหยิบเสื้อยีนตัวนี้มานำก็เลยได้ใส่คลุมอู้หู จะไปไสมาไสแต่ละที่นี่แต่งตัวนี่ ยุ่งยากร้อนอาบน้ำเสร็จแล้วร้อนเพราะว่าในห้องอาบน้ำมันบ่มีอากาศเลย ร้อนมากน้ำ น้ำอาบก็ร้อนน้ำอุ่น แล้วก็บ่มีบ่มีอ่าอ่าฝักบัวมันบ่ได้เป็นแบบถอดออกมาแล้วล้างหอยล้างดากได้พี่น้องฝักบัวมันคืออยู่ติดข้างบนเลย เฮ็ดอิหยังให้ยุ่งยาก ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเดี๋ยวประมาณ ประมาณทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวอีนางกับพ่อใหญ่สิเข้าไปกินในร้านในร้านอาหารตอนนี้คนหลายอยู่บ่ รู้สึกว่าจะมีแต่คนสูงอายุเด้อพี่น้องค่ะ รู้สึกว่าจะมีแต่คนสูงอายุแล้วก็แต่งตัวดีๆกันก็คือธรรมดาฝรั่งแหละเขาแต่งตัวกัน บ่ค่อยมีวัยรุ่นหรอก อืม คนก็ถือว่าโอโอเคอยู่ก็มากันเรื่อยๆจ้ะตอนนี้ อากาศแบบว่าบ่หนาวบ่ร้อน อากาศกำลังพอดี อืมเดี๋ยวบ่รู้ว่าจะเข้าบ่รู้ว่าเข้าไปข้างในนี่สิหนาวหรือสิร้อนถ้าร้อนนี่ตายเลยพี่น้องว่าถอดเสื้อก็บ่ได้ถอดเสื้อนี่โอ้ เป็นตาอายเขาอยู่ เพราะว่ามันบ่มี เอ่อวัยรุ่นหรือ วัยนางนี่แต่งตัว ชุดแซกชุดเดรสกันเลยเขามีแต่ใส่ขายาวกางเกงยีน ชุดสูทไปพู้น วันนี้ขออนุญาตดื่มนะคะ ดื่มจักหน่อย อือหือ เสียงเปิด ดื่มอยู่นี่จักหน่อยหนึ่งก่อนแล้วก็จะเข้าไปข้างใน อ้วนจั่งซี้แหละพี่น้องค่ะหาเสื้อผ้าใส่ยากแล้วหุ่นเฮือนอีนางนี่มันบ่ได้ มันบ่มันบ่ได้อ้วนแบบอ้วนน่ารักนะแหม มันอ้วนแบบน่าเกลียด
Det var ikke noe internett her, visst.
ฮะ
Nei, det var visst ikke noe internett her.
Før det var de har konsert hvor konsert
Konsert?
hvor de de spiller konsert før inne?
Jeg vet ikke. Det var masse plasser, konserter, hele Odda. Alle bondegårder og alt, det var jævlig med folk.
Hvor mye de bygd der?
Hvor mye?
De bygd der.
Hvor mye det koster
อืม
å bygge?
อืม
Altså det, de har bygd alt dette her nå samtidig. Mens vi var her, sant? Så holdt de på.
เนี่ย
De holdt på lenge, lenge før det.
อืม
Det er flere etasjer òg, da. Se oppe.
แต่มันสวยมากนะเนี่ย เข้าไปนี่กลิ่นสียังอยู่อยู่เลยพี่น้อง เพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลย บรรยากาศหกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วจ้า เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งก็มืดแล้วพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มืดเร็ว มันเดือนเก้าแล้ว มันจะมันจะหนาวแล้ว เป็นผู้หญิงที่มีหนวดนิดนึง เบื่อเบื่อกล้องไอโฟน มันจะเห็นชัดไปไหนไม่รู้เนี่ย เห็นทุกรูขุมขนเลย อืม ทาครีมบ่ทั่ว เก็บเงินไปเสริมจมูกบ่ฮะไปเสริมจมูกไปทำตาสองชั้น พี่น้องว่าอีนางสิงามบ่กันกับไปเฮ็ดมา ลดน้ำหนักให้มันได้ก่อน ตื่นนอนแล้วจ้า เก้าโมง น่าจะเก้าโมงแล้วล่ะ โอ้
Så så bruker den her.
เช้าวันอาทิตย์กินกาแฟ อู้ยใส่แก้วนี่มันมันร้อน แก้วนี่ร้อนคัก
Sterk?
อืม
Var sterk?
Jeg vet ikke.
Jeg trodde ikke jeg.
กาแฟดำ วันนี้ขออนุญาตเซ็กซี่หนึ่งวันไม่ได้ออกไปไสดอก นั่งอยู่ในรถแคมปิ้งอยู่นั่นเดียว ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกก็ใส่เสื้อคลุมอยู่นั่นน่ะ ขออภัยที่นมใหญ่
Lurer på om der er noe.
ผมโล้นโล้นโล้นคักโล้นแน่ ก็นอนแสบนอนนอนพ่อใหญ่หาที่เสียบปลั๊ก เสียดู
Nei, men nå på dette var for noe.
ฮะ ฟินดู ข้างนอกเช้าวัน นี้ก็
Nå må du passe ledningen. Passe ledningen.
อะมีหมอก เมื่อวานเนี่ยบ่ได้พากันเก็บอันนะเก็บโต๊ะนั่งข้างนอกโต๊ะพับนะเปียก เปียกหมอก อืมหมอก พากันตื่นกันแล้วล่ะเก้าโมงแล้วพี่น้องเก้าโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวสายๆพุ่นละจั่งสิขับรถกลับพ่อใหญ่กำลังสิ เปิดทีวี เบิ่งข่าว ข่าวจักหน่อย เมื่อวานเข้าไปกินร้านอาหาร อาหารแซ่บอยู่ หรูเฮ็ดสวยข้างในน่ะ อาหารแซ่บ อาหารอร่อย อีนางกินเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิว แต่ว่าซอสบาร์ซอสซอซอสบาร์บีคิวอยู่นี่มัน มันหวานเว้ย หวานอีนางบ่ค่อยมักดอก แต่ว่าเมื่อเมื่อวานเนี่ยไปกินนี่มัน มัน มันก็หวานอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันแซ่บอยู่ อืม แล้วก็กิน อ่า อ่า อิหยังวะ ค็อกเทลไอ้อิหยังเกาะ มากิโต้บ่ มากิโต้ไปสองแก้ว โอ้คือ คือรู้สึก ร้อนเท้า
Ja, skal det være god T V?
ฮะ
Det er noe annet.
Luft
Det seinere, så
กำลังพากันเปิดทีวีเฮ็ดทีวีเพราะว่ามันต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต Hallo.
Nei, vent. Det går ikke.
โอ้ Er du sulten?
Nei, det er jeg ikke. Skal vi lage mat òg?
Jeg er ikke sulten òg.
Er du sulten?
Nei.
Nei, da kjører vi ut og spiser, da. Her kan vi.
Til Ap variert. Ved valget i tjue tjueen gikk partiet tilbake og fikk tjueseks komma tre av stemmene. Men Støre blei altså statsminister. Nå hopper vi fram til i dag.